เอออยู่คนเดียวอีกแล้ว โอ้ย ทุจ้าก่อน ทุจ้าแม่ก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน สองมือเลยหิวข้าว เดี๋ยว เห็นเขาทิ้งตั้งกะหวานแล้วเนี่ย หิวมีน้ำกินไหม มีน้ำป่ะ น้ำมีป่ะลูก เขาตักน้ำให้หนูป่ะ ตักน้ำไว้ให้หนูหรือเปล่า มันกินอะไรล่ะเนี่ยไปตลาดมานะไม่มีข้าวนะทำไง นี่ไม่มีข้าวนะแม่ไปตลาดมา ตลาดมา หิวไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย ทำไงทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้ายังโอ้โห ข้าวมันโชว์ ข้าวมันโชว์ ข้าวมันโชว์ข้าวมันโชว์ โชว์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  โชว์สวยๆโชว์สวยๆ อ่ะอ่ะ ไหนวะ เอาไหมเนี่ย ไปลูกไป ไปกินในบ้านเลย ติดคอนะ คออะนะ ไม่ไปแล้วนะ ทิ้งกันจังเลย ไปแล้ว ติดคออะนะ ไปแล้วนะ ไปกินในบ้านปะเดี๋ยวเขามาแย่งอ่ะ